เหมือนฝันค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แบรนด์คนไทยกลุ่ม Anti Aging ต้านริ้วรอยตามไปเลยค่ะ และนี่ก็คือแบรนด์ที่ฝันอยากจะพามาทำความรู้จักนะคะ ในส่วนของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Anti Aging สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีเลยค่ะ งั้นขอแนะนำเป็นกลุ่มของ Anti Aging นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซรั่มอูเมะค่ะ ตัวนี้สารสกัดของเขาหลักๆ เลยคือจะมีอูเมะค่ะ ซึ่งเป็นผลบ๊วยของญี่ปุ่น ก็คือตัวนี้ค่ะสามารถช่วยเรื่องริ้วรอย หน้าหมองคล้ำ หรือว่าอยากทำฟิลเลอร์หรือฉีดโบท็อกซ์ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชายสามารถใช้ได้ด้วย เพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยจะกังวลว่าจะต้องใช้ครีมหลายตัวครีมตัวนั้นครีมตัวนี้เขาจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำหรับคุณผู้ชายอยู่เลย
ตัวเดียวจบเลย
จบเลยค่ะ ง่ายๆสำหรับเขาเลย
เช้ากับเย็นใช่ไหมคะ
เช้ากับเย็นเหมือนกันเลย
แล้วตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ก็เป็นกลุ่ม Anti Aging ของเราเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาจะมีส่วนผสมของตัว Q10 ช่วยยกกระชับลดริ้วรอย ฟื้นฟูพวกคอลลาเจนแล้วก็อีลาสติน ริ้วรอยต่างๆ รูขุมขนกว้าง เพราะว่าในตัวนี้ของเราจะมีตัวที่ทำให้รูขุมขนกระชับด้วยค่ะ
เราต้องใช้ไปนานขนาดไหนเราถึงจะเริ่มเห็นผล
จริงๆอะค่ะ ตัวนี้ประมาณ 1 สัปดาห์ก็เห็นผลแล้วริ้วรอยจะตื้นขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รูขุมขนจะกระชับขึ้นนะคะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์แบรนด์ของคนไทยในกลุ่ม Anti Aging ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจเอามากๆเลยค่ะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณน้ำมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ